สวัสดีค่ะทุกคน Story of Love สายฝอสายเลาะ มาแล้วค่ะถึงโรงแรมที่เราจองไว้แล้วนะคะ เป็นหาดคลองกลอยค่ะ ขับรถมาไกลมากทุกคน ก็วิวเนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดูเป็นห้องพักของเรา นี่เป็นรีสอร์ทแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นรีสอร์ทแบบนี้ แล้วก็วิวหลักล้านนะคะ วิวหลักล้าน นี่ค่ะ นี่ วิวดีมากแต่ว่ามันเงียบมาก อยู่สุด ของเกาะช้างเลยเขาบอกนะ เนี่ยค่ะ นี่รอนก็อยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดู มีกบสองตัว อบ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 อุ้ย เนี่ยค่ะ มีที่ตากผ้าให้นะคะ ตรงนี้ฝนเหมือนตกไปปรอยนิดๆหน่อยๆ ห้องเลิศมากค่ะเลิศกว่าที่เดิมนะคะ ตรงนี้ เนี่ยค่ะ เป็นห้อง โคมไฟสวยมาก ดูโคมไฟ นี่ เตียงนอนค่ะ มีรูปช้างด้วยนะคะ ช้างช้าง ผ้าขนหนูเขาทำดีมากเลยอะ หอมมาก อันนี้ก็จะมีเป็นที่นั่งให้เราเหมือน เนี่ย ก็เลยเอากระเป๋าไปวาง นี่ค่ะ กาแฟมีครบนะคะ แล้วมาฝั่งนี้ เดินมาฝั่งนี้มันเลิศมากค่ะทุกคน มันก็จะเหมือนมีแบบว่ากำแพงกั้นใช่ไหม เดินมาฝั่งนี้นี้เห็นไหม เป็นห้องแต่งตัวค่ะ กระจกที่นั่งแต่งตัว แล้วก็จะมีห้องเป็นห้องเหมือนแบบว่า นี่ ใส่เสื้อผ้า แล้วก็จะมีห้องน้ำเลิศมาก ดูสิ ห้องน้ำที่นี่มีที่ทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ ที่เดิมไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นอาบน้ำแบบหนาวๆไปค่ะ แล้วก็มีค่ะ ห้องน้ำมันเป็นเหมือนสไตล์แบบว่าเลิศมาก สไตล์แบบไหนไม่รู้หรอกแต่ว่าคือมันดี มันเลิศมันเลิศเนี่ยค่ะ ห้องน้ำใหญ่อลังมาก มีรูเจาะนะคะ <laughs> นี่ค่ะ เห็นไหมนูน นี่ มันเลิศ มันเลิศ ตัวห้องตรงเนี้ย เราจองไม่ได้รวมอาหารเช้านะคะ ราคาก็จะถูกหน่อยนึง อาหารเช้าก็คนละ 300 บาทนะคะ ก็จะเงียบๆ ครั้งนี้เรามาแบบ เป็นแบบว่าเงียบๆนะคะ เนี่ย มีที่นั่ง บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน ดูสิ ไม่มีคนไทย มีฝรั่ง ฝรั่งน้อยนะคะ คุยกับฝรั่งน้อยมา เนี่ยวิวสวยมาก แต่น้ำก็จะขุ่นๆ แต่ถ้าเกิดเราคิดว่าน้ำขึ้นมาก็จะไม่เห็นหินตรงนี้ แต่ทะเลตรงนี้ก็จะเล่นน้ำไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่ามันหินเยอะ นี่ค่ะ เอาบรรยากาศห้องพักมาให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะเดิน ไปเลียบทะเลตรงนู้นนะคะ ไปหาอะไรกิน เที่ยงกัน เพราะว่าเรายังไม่ได้กินข้าวกันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเอาบรรยากาศ ห้องพักมาให้ดูค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ